วิธีการประเมินผลใน KES Web App 5ขั้นตอนง่ายๆขั้นตอนที่1กวดเบิ้งรายการทุดูประจำเดือนจะพบเห็นสิ่งที่ต้องกวดประเมินในเดือนนั้นขั้นตอนที่2กวดประเมินตามรายการที่พบเห็นกดเลือกปุ่มประเมินด้านขวาใส่ซื้อผู้กวดประเมินอ่านรายละเอียดเกณฑ์แต่ละหัวข้อกดแสดงตัวอย่างเพื่อเอกสารที่เกี่ยวข้องกดคลิกขวา Open New Tab จะเห็นทางเห็นภาพใหญ่ขึ้นกดปุ่ม yes เมื่อปิ่นไปตามเกณฑ์และมีหลักฐานครบถ้วนกดปุ่ม no เมือ่อบุปินไปตามเกณฑ์และบม่มีหลักฐานกดปุ่ม no จะต้องเซอร์หมายเหตุทุกครั้งขั้นตอนที่3อัปโหลดไฟล์กดปุ่มอัปโหลดไฟล์กดปุ่มลากไฟล์มาบานนี้หรือคลิกเพื่อเลือกไฟล์เลือกไฟล์ที่ต้องการอัปโหลดเส้นไฟล์รูปภาพ ไฟลอ Excel Word และ p d f กดอัปโหลดสามารถเ้อหมาเหตแต่ละหูวภาพได้ขั้นตอนที่4กดบันทึกและส่งเอกสารเมื่อเห็ุครบหมดทุกหัวข้อแล้วเลื่อนขึ้นไปถึงสุดกดปุ่มบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูลกดส่งแบบประเมิน รอท่าเอกสารกวดประเมิอนอนุมัติขั้นตอนที่5กวดบึ้งสถานะเอกสารกดกลับไปก่อนหน้าเบึ้งตาตารางรายการอนุมัติสังเกตเบึ้งทันสถานะเอกสารหากขึ้นว่าสถานะเอกสารอนุมัติแล้วถือว่าสำเร็จเหี่ยมหอย